คนไข้มื้อนึง คนไข้เป็นอาการที่ว่ามันสิซึมอยู่มื้อนึง
เขาสังเกตเบิ่งของเขาหมด
เออ มันสิไข้บ่ออกเด้
ครับ
ท้องไข้ลังหัวคือไข้บ่ออกเด้ไข้ออกก็บอกก้อนๆนะก้อนน้อยๆนะ
ของใคร
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might.
แม่นครับ ยาเพิ่นค่อยดีหมอใช้
ครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับผม
ก็โทรว่าตัว
กับมื้อนี้ก็
โทรมา
มาเห็นวัวตายนะครับ ผมเป็นโรคลัมปีสกินนะครับ ชาวบ้านได้
ตัวน้อยผมโอ้ยหมอ
มาขอรถกระเช้าให้มายก
ไว้เดียหมอ
หัวนะครับน่าสงสารมากเลยครับผม ข้อนี้ตายไปสองตัวแล้วนะครับผม
ก็เจ็บไปทุกคนนะ
มันมีนั่นเลยบอกครับ
อ๋อเดี๋ยวมันเอาเสียงมา
โอ้ยเนาะ พ่อมันตายได้จากชั่วโมงแล้วครับ
ตายตรง ตอนที่แจ้งเลยละ มานี่ละ ตี 4 ตี 5นี่5 ทุ่ม 6 ทุ่มไปเห็นด้วย
อ๋อครับผม
แล้วมันเดียนตายมันออกข้างนอกหน่อยไปเนี่ยที่ไม่ได้คนเหลือ ใจเด็ดขาดมันดี
อันนั้นห้อยอย่างนะครับ โอ้
อั
นนั้นฟังตัวก้อน
ปีตะเกียนเขาว่ามันเป็นนั่นแย่งลูกแย่งลูกแย่งเพื่อนนะ
ครับ
มันเป็นอันเดียวเนี่ยเรารอดมันตัวนี้ก็กันตัวนี้ก็เจ็บตัวเนี่ย โอ้ยเขาแบบตัดมาลาไปแล้วก็รู้จัก
โอ้ย่านที่แขกมันนั่น
รอเขา
โอ้ราคาทุนนะครับเนาะสองตัวแล้วของเราเนาะ เราเปรียบหมอบ้านแพนไม่ได้มาฉีดอ่ะ
มีลูกเยอะตัวตายเยอะนะ
โอ้
ที่ไหนน่ะ ต้นที่ไหน
ยกปิ้นกันครับนั่น
เปลี่ยนก่อน
โอ้พัน
บ่ได้หรอก เปลี่ยนบ่ได้ เอาของ
มาถึงเนาะ
เฮ้ยพ่อคือบ่ออกสอง
เดี๋ยวเอาก่อน เออ ไปหมด
หนักเติบเลยครับเนี่ย
ขาหลังจับได้บ่ครับบัดน่ะ
มัดขาหลังยกขึ้นเลยเนาะ
แล้วเอาส่วนน้ำเขาพ่อเนี่ย มามัดขาหลังแบบเก่าครับ มัดขาหลังใกล้กัน แต่ว่าผมจิ้มกันบ่ จับพลิกไปที่ผมได้บ่ ให้ขามันขึ้นมาหากันนะครับ เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยหลายเลยเนาะ
โอ้ตอนนี้ตัวสั่น มัดขาไปกันครับ ผมจะเอาข้อมัดก่อน
นี่ตนเนาะไงแล้วแม่เนาะโอ้ฉีดยาประทันใช่แล้ว
จะไปกองคุณเนาะ
โอ้อีด่างแล้วติครับเนี่ย แม่นโตด่างเจ้าว่าพ่อนะ โตมันเป็นด่างดิตัวนะโอ้
ตั้งไฟลงมาเรามัดไปทุกตั้ง
เสียบให้ เก่งได้เนี่ย เสียบให้มันเก่งได้เนี่ย
พี่พ่อมัดจังซี่แล้วครับนะครับเนี่ยจังเรามัดนะครับ มันค่อยได้ยกขึ้นได้มันนั่นไม่ได้หลุด
ไม่ก็ได้เนี่ย ไม่ก็ได้ เนี่ยเอาเนี่ย
แม่นครับ เอาลง
ประกาศ
ปศุสัตว์ก็บอกว่า อันไหนก็พ่อ
สายไฟบ่ สายไฟให้เราเนี่ย เอาสายไฟเนี่ยครับนะเดี๋ยวพ่อนะสายไฟนะ
เสียก็มีน้ำปาดอยู่เนี่ย
ไปเลยรบกวนเจ้านะ นี่นะครับ
เอาสาย
ไปทำการฟังนะครับครับ ห่างจากหมู่บ้าน ประมาณ1 กิโลนะครับผม ห่างจากเขตชุมชน นี่นะครับพ่อผู้ใหญ่ บ้านหมู่ 7ครับ
มีปากกาบ่ครับ หน้ารถจะมีปากกาบ่
มีอยู่ครับมีอยู่
โทรหาเขาหรอกก็ต้องไปรอ
บ้านจะบอกเลย
บ้านนะครับบ้านภูเขาก่อน
คันมันซึมก็ฉีดรวดครับ บอกคนมาฉีดเลย
ทำ
การโรยปูนขาวครับผม เห็นบ่นายุทธ ครับ
เนี่ยงัวน้อยมันบ่เป็นงัวแน่นใหญ่เนี่ย
จอย
ครับ
เนี่ยของพญาแดงเนี่ยบาดน่ะ
ครับ
เนี่ยหลุมรถไถไปถมให้เนี่ย
ครับ
นี่แล้ว
เนี่ย
งัวขาวเนาะ
งัวเขาบ่ใหญ่เนี่ย
ว่างัวแดงมีแต่งัวแดงเลยเนาะ
ว่าขาวมันใหญ่เท่านั้นละ ว่าแต่เดี๋ยวเป็นงัว
อยู่หันกับบ่เลือนกันเด้ล่ะมันยังอยู่หันกะได
ว่าเดี๋ยวเป็นงัวเป็นงัวพื้นเมืองกัน
พ่อบ้านเพชรเฮานี่ตายจากตัวแล้วครับพ่อรู้จักบ่
สามเนี่ย
สามแล้วแมันบ่ครับ
ว่าแต่หมู่เจ็ดเนี่ย
เฉพาะหมู่เจ็ดเฮานี่
นั่นสามตัว
อืมครับ
จะลงไปสองตัวนี่บ่
ลงไปสองตัว
ตัวนั้นจะลงไปสักก้อน
ตัวก้อนบ่ได้ลงตัวบักใหญ่บ่ได้ลงน่ะ
อืม
โอ้ยกันเนี่ย
เขาก็ดีบ่ซอยกันหรือพ่อครับนะ
ลัมปีสกินบ่เขาบ่ได้ซอยเขาบ่ได้ขึ้นทะเบียนลงไว้เด้
ลงแต่ได้แต่ตัวนี้มั้ครับนะ
อืม
เนี่ย
เลี้ยงแรกนั่นก็เป็นตุ้มสิละก้อนน่ะบ่เป็นหยังกินยาหมู ปกติ
แต่ว่าผมจะว่ามันเป็นตุ่มอยู่
ครับ
เขาเห็นเนี่ยเนาะ
มันออกเห็น
บัดนี้ต่อไปเป็นไดปะเนี่ย
มาดิ ผลไข่มือนึง มันไข่เป็นอาการที่ว่ามันติดซึมอยู่มือนึง
เขาสังเกตเบิ่งของเฮาว่าติ
มันจิไทยบ่ออกเด้
ครับ
ท้องไทยลังหัวคือไทยบ่ออกเด้ไทยออกก็บอกปัดปัดนะก้อนน้อยๆนะ
ท้องไข่
ไทยปัดปัดไทยน้อย มันเป็นยังวะ
มันเกี่ยวกับท้องอืดท้องหยังบ่ครับเนี่ย
ท้องมันไม่อืดท้องอ่ะ
มีส่วนบ่
ท้องไม่อืดท้องอ่ะเพราะว่าท้องถ้าท้องอืดเข้าไปมันไปมันดักปึ้งๆเด้
อืม ครับ
เข้าไปมันแกนปังเด้
เป็นแบบเดียวกันกับตัวแรกเลยติ อาการเดียวกัน
เออ
โอ้ครับ
ท้องเด็กแกนเด้ บอกถ้าท้องอืดท้องลบมันดังเด้
ตัวที่แรกมีตุ่มบ่ตัวมันตาย
ตัวมันตายบ่ได้แก่ตุ้ม
บ่มีเนาะ เป็นไข่
แต่มันป่วยโดนแต่มันป่วยโดน ป่วยครับมาฉีดบ่ทันเนาะยาฉีด
ป่วยด่วน
มันผมสังเกตเบิ่งตุ่มมันก็บ่หลายซั่นเด้ครับนะ
มันบ่หลายตุ้ม
เขาก็บ่กล้าฉีดยาอีก
ตอน 10ตุ้มตัวเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ที่ตัวนั้นบ่มี
ประมาณ10ตุ่ม
ตุ้มซ้ำปวดตีนนี่3ตุ้ม ตุ้มซ้ำมันนี่
ปรับให้หมอง
ครับ
ต้องเป็น มันจะได้ถ่ายรูป
อืม
เป็นที่สอง
มันให้แค่ 20,000เลยพวกนี้
เป็นแห้ง ก็เอิ้นหมอยามาฉีดยาให้
บ่รู้ครับว่านี่ชดเชยยังไง
ยามาฉีดให้
ได้ 40,000ก็ใช้เนี่ยครับเนาะ
มันฉี่บ่ออกอาการมัน
โอ้ยมันได้ปานนั้นมันก็ดีแล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่า20,000นี่ได้เตรียมแท้ว่าเท่านั้นนะครับ
มันได้เครื่องนึงก็ยังดียังว่า
บ่เสียกำลังใจเนาะมันว่า
แม่นคล้ายๆกับหมูคล้ายๆหมูมันหั่นนะ คล้ายๆซุมเลี้ยงหมูมันหั่น เอาลงปรับให้มันเบิ่งดีซะบัดนี้ ปรับน้ำขอบน้ำหยังคูนขึ้นมันเป็นหลังเตาดีๆซะเดี๋ยวเอาปูนห้วย อันมันเจ็ดอยู่
มันเป็นน้ำไข่น้ำมันโรคนี่นะมันว่าน่ะ
17 ตัว
มันบ่ไข่มันเป็นหยังคนโลกมันไข่มันเป็นอยู่ดิ
แม่นครับนี่แหละโรคก็เป็นบ่ทันได้เพราะมันไข่น่ะเพิ่นว่าเนี่ยเอายากนะครับ
เอาปรับให้มันงามซะเดี๋ยวเราปูนห้วย
เพิ่นว่าระวังแต่ไข่นี่ล่ะ
ของประหลัดสมควรเนี่ยอยู่โศกหัวด้วนเนี่ย9 ตัวแล้วเนี่ย
โรคมันบ่ทันได้โรคมันรักษาเซาเนาะ
ครับ
เป็นตุ่มเนี่ย
คอกนั่นหลายเด้ครับหลายตัวเด้แม่นบ่ครับคอกของปลัด
เก้าตัวของปลัดน่ะของยายพญาหนูยายบิ่ง
อืมครับครับ
แล้วเขาบ่ไข่
พระเจ้าเพิ่นบ่ปล่อยเพิ่นเอาไว้ในคอก
แม่นพ่อถ้าบ่ไข้ครับถ้าเป็นแต่ตุ้ม
มื้อเช้านี่ก็ไปเห็นอยู่
ครับ
บ่เป็นหยังครับงัวน่ะนะถ้าเป็นไข้นี่เนาะ
มันเป็นตุ่มมันขึ้นตุ่ม
เมื่อกี้มันก็เป็นจุ่มกับจุ่มธรรมดาจริงๆเนาะจุ่มของเฮาสิธรรมดาแต่จุ่มมันบ่แม่นแล้ว
ครับ ไข่ก็เป็นบ่ติไข่ก็ตายบ่ติ
งัวน้อยผมเป็นด้วยกันนะเป็น
อืมบ่แม่น
บ่หาแต่ตุ่มบ่ติ
บ่แม่น มันเป็นจุดอวสานด้านโลกเลยเหรอผมว่านั่นน่ะ
ของผมก็ฉีดยาทันกันตัวที่เป็นในโรคตุ้มนะครับตัวน้อยอะ
อืม
ของแม่น้อยอะ ซึมอยู่2 มื้อเรามาฉีดยาก็เซา